จัดไปวัยรุ่น โอ้โห 1.9 ปี 18 4 ประตู จุดจวดครับผม ของแต่งการันตีไม่ต่ำกว่า 200,000 ครับวัยรุ่น โอ้โห ไปครับ พ่อไก่เสมทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง FC ไปเมือบ้านสงกรานต์ครับพี่น้อง โอ้โห เครื่องแต่งโล่ง ไล่เบาเก็บสายไฟงานเทพๆ สั่งทำพิเศษนะ ของแต่งการันตีไม่ต่ำกว่า 200,000 ครับวัยรุ่น โอ้โห ดูก่อน เอานะ อะไรบ้าง เม้นเข้ามา ใครดูอะไรเป็นบ้าง เม้นเข้ามาทำอะไรบ้างนะ เวลาน้อยบอกไม่ทัน เดี๋ยวเจอใน YouTube Channel ล้อแม็ก D1 นะ โอ้โห ยางลายเทพๆ ชุดแต่งไม่ต่ำกว่า 200,000 นะ เบาะอีกหนึ่งคู่ พวงมาลัยไทเทเนียมนะ เลขไมล์ 60,000 โลพี่น้อง ดิฟฟี่ วัดบูทวัดเกจ คือแต่งเต็มเลยเนี่ย เต็มลำอะสุดในรุ่น สุดในรุ่น ดังทั้งซอย ดังทั้งหมู่บ้าน ฝาโปรง ฝาท้าย ฝาประตู คาร์บอนทั้งคันนะค้ำบาร์ค้ำเพจค้ำเอ็กนะ มีหมดครบเรียบร้อย แบตเตอรี่อยู่ข้างหลังครับพี่น้อง ออกรถ0 บาทเป็นเริ่มต้น 7,900 บาทครับพี่น้อง โอ้โหโพดโพบักโมบักแตง บักฟัก บักแฟง บักหอยเชอรี่ จบที่0 บาท ส่งฟรีทั่วไทย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนกรีดยางแม่บ้านรปภรับจบ0 บาทนะส่งฟรีทั่วไทย มา ใครจะเอา 1.9 ปี 18 แต่งเต็มคันนี้นะ โคตรสุดโคตรคุ้ม ไอ้เสมขายให้ถูกๆ เอาไปเมือบ้านสงกรานต์กัน 649,000 บาท แคปหน้าจอนี้มารับส่วนลด 20,000 เหลือ 629,000 บาท กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไป มีเพื่อนมาจองคัน 4 ประตูแต่งเต็มคันนี้ เอาค่าขนมไป 5,000 โอเคไหมวัยรุ่น สุดจัดไหมวัยรุ่น แจ๋วไหมวัยรุ่น ชอบไหมวัยรุ่นนะ อยากได้สุดๆแบบนี้ ติดตามช่องไอเสมเอาไว้ อยากได้รถแจ่มๆแบบนี้ กด subscribe ช่องไอเสมเอาไว้ โอเค 1.9 แต่งเต็มชุดแต่ง 200,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,900 ปีแรกผ่อน 7,900 หลังจากนั้นผ่อน 11,900 บาทครับพี่น้อง พิมพ์แก๋วด้านล่าง เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อครับพี่น้อง แก๋ว